สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสุกูสุคนจ้ามื้อนี้วัน มื้อนี้วันศุกร์ วันศุกร์ที่ยี่สิบแปด สามีไป อ่า ไปทำความสะอาดโรงรถว่าสิเอารถบ้าน ไปเก็บ เพราะว่ามันเป็นนา มันเป็นฤดูนานานาหนาวฝนตกตลอดก็เลยสิแบบเอารถเข้าไปเก็บข้างในนะจ๊ะบัดที่เนี่ยไป ไปแล้วเอาหมากแอปเปิลมาฝากเมียบอกว่าซิมเบิงแซ่บบ่คันแซ่บเดี๋ยวสิพาไปเก็บ สิพาไปกินในต้นมันเลย จังใดจังเอามา เพิ่งก็เลยว่าสิซิมเบิงคันแซ่บ ก็สิไปเก็บกันเลยจ้ะเดี๋ยวซิมเบิงกัน อืม แซ่บ อืมแซ่บปะ
อืม
แซ่บอืม
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี ไปไปไป ไปเก็บเลยเอาเอาเอา แต่ว่ามันก็ สุกแล้วก็บ่เต็มที่ปานใด อืม กาล่ะ อืมแซ่บ อืมไป ไปเก็บกันเลยจ้า ป้าสวัสดีทุกคนจ้า มื้อนี้มา ทำความสะอาดโรงรถว่าสิเก็บ เอารถเข้ามาเก็บ ปาดมาเห็นต้นบักแอปเปิลเนี่ยนี่ปาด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  ปาดเสียดายโลนก็เต็มเมดพุ่นเด้อโลน ปาดจะอิจฉานะโอ้ยอยากได้ต้นไปปลูกอยู่เฮือนเด้บ้านเฮาเนาะไปปลูกอยู่เมืองไทยคือสิคักเนาะ มันแน่จุ่มนี่ <laughs> โอ้ยอยากได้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  รถปีเตอร์ว่าสิทำความสะอาดโรงรถนี่ล่ะ ปาด อิจฉาเว้ย อุ้ยหน่วยนี่ใหญ่ หน่วยนี่ใหญ่อืม เขาเจ้าบ่กินเด้ น้อยนักน้อยนะเขาเจ้าสิกิน ปัด บ่คือจังบ้านเฮาคันแม่นบ้านเฮาน่ะโอ้ย ว่านี่แหมงามแท้ คันแม่นบ้านเฮานี่ หมดเด็กน้อยปีนกินหมดคือบักสีดานะ เด็กน้อยปีนกินหมด หืมคุมนี่แหมโลนติ่มกะกองเต็มอยู่หมดแม่งกินโอ้ยน้อยมากวันนี้ก็งาม เปิ้นกาล่ะอุ้ยหลุด <laughs> ชิมกันชิมกันหลุดเออ เซ็ตเซ็ตเซ็ตเสือชิมกัน อืม ช้าเว้ย ยกต้นไปไว้เฮือนซะบ่นี่นะ อืมแซ่บ คอยกินนะ เซ็ตเซ็ตเซ็ตกินก็กินใต้ต้นนี่ละ ยังดีแซ่บ อืม อืม แซ่บหวาน อืม น่ารัก ปลา ดก ดกคักแล้วก็หวาน มาลักกินบักแอปเปิ้ลเขาเจ้า อืม แซ่บ อืม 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 คนบักง่ายหนึ่งมา ทั้งใหญ่ทั้งดกเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเนาะเขาเจ้า มีอยู่มีกินพอกินพอใช้แล้วเขาเจ้าก็ บ่เก็บบ่กินถ้าแม่นบ้านเฮานะ เด็กน้อยปีนจนง่าหักง่ากองหมด อยู่เนี่ย หืมแซ่บเอาให้ฟรีๆก็ยังบ่เอา อีสาวเว้ย อยากได้เด้ออยากได้ก็ได้ กลับกล่องกัน อืมแซ่บ แซ่บไปเลย อืมแซ่บ อืม แซ่บแซ่บแซ่บมากินหมากแอปเปิ้ลก็อืมแซ่บแซ่บ อืมสมหอมหวานแซ่บ ซึ่ง อืม หลายเบิ่งงานี่ หน่วยใหญ่หลาย ทั้งใหญ่ทั้งกองหน่วยเนี่ย ซ้ำสิบบาทบาทห้าบุญเนี่ยเนาะ จุ่มนี่ไหม โอ้นี่บักแตงโมโอ้นี่บักส้มโอ โอ้นี่มันบักพร้าวน้ำหอมจึกจึกจึกโอ้ย ซุ่มนี่ ฮ่า ได้กินน้อยหนึ่งแซ่บแซ่บ ไปละ บ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า